สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับมาถึงคิวเจ้า พี ไอ เอ็กซ์ ไซส์แบบว่าไซส์เล็กที่สุดของเรานะครับ ก็จะทำออกมาหลายสีเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นเรือนสี แบบว่าออกแบบ light blue นะครับ ก็บอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งสีที่ผมรู้สึกว่าถูกใจ แล้วก็ถูกจริตกับสีนี้มากๆนะครับ ใครที่แบบต้องการนาฬิกาไซส์ไม่ใหญ่ สามสิบห้า มิลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วต้องการแบบความพอดีไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใส่เรือนนี้ได้หมดนะครับ คือจริงๆอ่ะเรือนเนี้ยผมบอกเลยผู้ชายแขนเล็กๆเนี่ยใส่เรือนนี้สวยมากนะครับ ใครที่ข้อแขนประมาณ ห้าจุดห้า ไม่เกิน หก นิ้วเนี่ยใส่เรือนนี้จะสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในสเปคกันก่อนนะครับ ก็สเปคอย่างที่บอกนะครับ ตัว case size สามสิบห้า ทุกอย่างประมาณนี้หมดนะครับ ใครที่ชม พี ไอ เอ็กซ์ มาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น case size สามสิบห้า หรือ สี่สิบ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีไหนเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดนะครับจุดเด่นของ พี ไอ เอ็กซ์ นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ก็จะเป็นนาฬิการูปแบบเดรสนะครับ เป็นนาฬิการะบบใช้ถ่านนะครับ กระจก sapphire นะครับ หน้าตาออกแนววินเทจเลยนะครับ แต่สีเนี่ย ผมรู้สึกว่าสีแบบนี้มันไม่ค่อยซ้ำกันในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับ เป็นสีออกแบบฟ้าอ่อนๆนะครับ ออก light blue นะครับ แล้วก็หน้าปัดของ พี ไอ เอ็กซ์ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ยาวๆ ไม่ค่อยอิงแฟชั่นเท่าไหร่ ใครที่รู้สึกว่าแบบมีนาฬิกาแบบสปอร์ตเยอะๆเนี่ย ผมว่ามองแบบเดรสเป็น พี ไอ เอ็กซ์ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น case size สามสิบห้า นี้หรือว่า สี่สิบ ผมว่าได้ทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะสีนี้นะ ผมรู้สึกสะดุดตามากเฉพาะสีนี้แล้วก็รู้สึกสวย จริงๆอ่ะถ้า case size สามสิบห้า หรือว่า case size สี่สิบ ที่เป็นระบบใช้ถ่านเนี่ย ถ้าให้ผมชอบที่สุด ผมจะชอบสีเขียว รองลงมาก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับ ที่ผมเห็นใน case size สามสิบห้า แต่ case size สี่สิบ ยังไม่มีสีนี้นะ จะมีแค่ไซส์นี้เท่านั้นนะครับ สามสิบห้า มิล ก็จุดเด่นหลักๆของ พี ไอ เอ็กซ์ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าปัดตัว detail ต่างๆเนี่ยเขาจะออกแบบให้มีความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ออกแนวแบบคลาสสิกวินเทจนะครับ เป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เป็นระบบใช้ถ่านที่ผมว่า โอเคอะในการเดินตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่มีปัญหารูปแบบของสายก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นสายแบบการเล่นลวดลายของสายที่แบบสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตัวฝาหลังก็จะเป็นแบบฝาแบบฝากดนะครับ ฝาอัดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เรือนนี้ราคามาอย่างที่เราดูเป็นสเปคเมื่อกี้เนาะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เท่านั้นเองนะครับ สีของเขาก็จะเท่ากันทุกสีนะครับ ยกเว้นสีทองจะเพิ่มไปนิดนึงนะครับ ก็เข้าใจได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail ของหมดนะครับ ถ้าเกิดเราดูในหน้าปัดชัดๆของเรือนนี้ ผมรู้สึกว่าการที่เขาทำออกมาเป็นสีฟ้าอ่อน light blue แบบนี้ แล้วก็ทำตัวหน้าปัดออกแบบ sunburst แบบสวยๆแบบเนี้ยมันทำให้ detail ของตัวเรือนตัวนาฬิกาเนี่ยมันถูกยกระดับเหมือนกัน เวลาเรามองหน้าปัดใกล้ๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ luxury ด้วยนะครับในในเรือนนี้นะ แล้วก็บวกกับตัวโลโก้ตัวเข็มต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันออกแนวแบบดูดีเลยทีเดียวนะครับอ่า ตัวเม็ดอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้ในลักษณะเดิมหมดนะครับก็ไม่ใช่เม็ดเกลียวนะครับตัวนี้จะขึ้นลานผ่านเม็ดไม่ได้นะเป็นระบบใช้ถ่านนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีอายุประมาณสองปีโดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยนะก็อยู่ประมาณนี้เวลาเราเปลี่ยนใหม่เนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับปีครึ่งสองปีนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายนะครับกันน้ำนะครับใส่ อาบน้ำได้ซักผ้าได้ล้างมือได้นะครับล้างจานอะไรได้หมดแต่ก็ถ้าเป็น พี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องการใส่แบบว่ายน้ำอะไรนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าสเปคเขาเนี่ยจะกันน้ำอยู่ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเราใส่ลงน้ำได้นะครับแต่ถ้าเกิดใส่แบบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสบายแน่นอนนะครับ แต่นะครับหลายคนก็ยังติดหน้าตาเนาะเวลาแบบนี้เวลามันมีพายน้ำมาในตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเพื่อนๆชอบว่า พี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่ค่อยชัดซึ่งจริงๆมันก็คือเป็นอย่างนั้นแหละจริงๆอ่ะเขาไม่ต้องทำในส่วนของตัวมองกลางคืนมาหรือว่าพายน้ำมาก็ยังได้นะครับมันก็ยังเป็นนาฬิกาที่เราสามารถใส่ได้ทุกวันอยู่นะครับก็มันก็ไม่ออกสปอร์ตแหละนะครับกลางคืนมันก็เลยไม่ค่อยชัดนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ของรุ่นนี้นะครับ อย่างเรือนนี้นะครับถ้ามันอยู่บนข้อมือผมเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับ ใครที่แบบข้อมือประมาณผมเนาะ หกจุดสาม นิ้วนะตีไปประมาณ หกจุดห้า ก็ได้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ของผมนะครับก็ถ้าเกิดเราติดบานพับหมดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะคือจริงๆอ่ะ นาฬิกา case size เนี่ยถ้าพูดจริงๆก็คือเป็นนาฬิกาไซส์ผู้หญิงแหละนะครับอาจจะเป็นดูสปอร์ตด้วยซ้ำถ้าผู้หญิงใส่นะครับมันจะดูใหญ่นิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายใส่อย่างเงี้ยอย่างข้อแขนของผมเนี่ย หกจุดสาม นิ้วอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูอ่ะสายมันยังแบบมีพอเหลือให้ตัดอีกเพราะงั้นอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆข้อแขนที่ใหญ่กว่าผมหรือว่า ขนาดกว้างของผมไม่เยอะอย่างเงี้ยก็ยังสามารถใส่เรือนนี้ได้นะอันนี้ก็คือต้องต้องแล้วแต่ชอบนะครับบางคนแบบ รู้สึกติดใจกับตัวเรือนมันเล็กเกินไม่เหมาะหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะอย่างของผมเนี่ยถ้าผมรู้สึกว่าผมจะใส่พอดีเนี่ยถ้าผมจะมองเดรสเนี่ยผมจะมองประมาณไซส์สามสิบแปด สามสิบเก้าประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเรือนนี้ผมจะรู้สึกว่าโดยส่วนตัวผมจะรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึงแต่ผมแค่บอกว่าถ้าเกิดใครที่แบบชอบนาฬิกาขนาดเล็กๆเนี่ยเรือนนี้ยังใส่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสุภาพสตรีอย่างเงี้ยใส่ได้สบายแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เป็นสีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสวยมากๆนะครับแล้วมันเล่นแสงสุดๆนะครับเนี่ยครับ เล่นแสงสวยสุดๆเลยนะครับ คือแบบดีอะครับจัดว่าเป็นนาฬิกาเดรสเรือนหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็ดูแบบคุ้มราคานะครับเป็นนาฬิกา ที่กันน้ำได้นะครับกระจก sapphire นะครับคือเป็นนาฬิกาแบรนด์สวิสเลยนะครับอยู่ในราคาแค่หมื่นต้นนะครับอันนี้ยังไม่รวมส่วนลดนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ผมบอสเนาะวันนี้เอาฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถเพิ่ม คิว อาร์ โค้ดท้ายคลิปแล้วทักมาสอบถามได้เหมือนเดิมนะก็ใครสนใจเรื่องนี้ก็สามารถชมได้ใน Shopee นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ร้านมานะครับเพื่อขอราคาพิเศษเนาะยังไงวันนี้ผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ